สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นตัวของ Force นะครับเป็นยี่ห้อ Force นะครับที่ฝาเขียนเลยนะครับ Force แล้วก็ Racing Wheels นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ5รูมาตรฐานนะครับแล้วก็มีรูเล็กๆตรงนี้นะครับมันคือ5รูร้อยนะครับตัวนี้เป็นล้อ10รู นะครับล้อตัวนี้เป็นล้องานอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหน้าตาลวดลายตัวนี้ออกแนว VIP นะครับถ้าผมจำไม่ผิดล้อตัวนี้ใส่กับรถน่าจะเป็นของตัว Toyota 5รูไม่แคมรี่ก็เป็น Honda Civic มาในแหละสองอย่าง นะครับเพราะว่าผมเทิร์นมาผมจำได้ล้อตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อขนาดนะครับขนาดก่อนนะครับขนาด17กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่42นะครับตัวนี้เป็นงานทั่วไป นะครับไม่ได้ตีตาผู้ผลิตนะครับเป็นล้องานเทียบแล้วกันนะครับเป็นงานเพื่อนบ้านเรา นะครับน้ำหนักเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าไม่หนักไม่เบา นะครับ ล้อนะครับน้ำหนักมันจะหนักเบาอยู่ที่มวลของล้อว่ากันอย่างนั้นนะครับถ้าล้อผลิตแบบธรรมดาแต่มันเบาอันนี้อย่าหลงดีใจว่ามันดีนะบางทีมันบาง นะครับล้อมันจะเบาได้ต่อเมื่อมวลมันเท่าเดิมแต่ข้างในไม่มีอากาศนะครับมันจะเป็นการผลิตแบบฟอนล้อแม็กเท่านั้นนะครับมันถึงจะเบาได้ นะครับคือมวลเท่าเดิมแต่เอาอากาศออกไปนะครับอย่างนั้นแข็งแรงและเบาแต่ถ้ามันเบาโดยที่ยังมีอากาศอยู่ด้วยอันนี้ถือว่ามันบางนะครับมันก็จะไม่ดีนะครับเวลาน้ำหนักเบาหรือน้ำหนักหนักอย่างเงี้ยเราต้องดูก่อนว่าล้อมันผลิตแบบไหน นะครับถ้าผลิตแบบทั่วไปแล้วเบาอันนี้ไม่ work นะครับถ้าผลิตแบบทั่วไปแล้วหนักอันนี้ดีนะครับเพราะมันเป็นมาตรฐานมัน นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนล้อตัวนี้เรา turn มาไม่แพงผมยินดีส่งต่อให้ในราคาไม่แพงตอนนี้มีจัดโปรอยู่ด้วยล้อแฟชั่นเริ่มต้นที่หลักพันนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ